กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวินเทจ Hit Song นะคุณส้มครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในเรื่องของการล้างมือ ตอนนี้เนี่ยเข้ามาในยุคปัจจุบันแล้วที่คุณหมอชาวฮังการีเนี่ยเขาได้สันนิษฐานว่า เอ๊ะ ทำไมสาเหตุการเสียชีวิตหลังคลอดของแม่เด็กเนี่ยทำไมมันมีการเสียชีวิตเยอะจังเลย นะเพราะอะไรนะเขาก็เลยเริ่มการสันนิษฐานกันมา ว่าอาจจะติดเชื้อจากอุปกรณ์การแพทย์ไหมเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีการล้างอะไรที่มัน ไม่สะอาดเรียบร้อย นะซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อสันนิษฐานของนายแพทย์คนนี้เนี่ยนะครับขออภัยนะชื่อเขาไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาเป็นออกเสียงฮังการีมั้ง นะ ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวนะครับแต่การปฏิบัติต่อทฤษฎีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางทิศทางที่เข้าท่าแล้ว เขาเริ่มสังเกตเขาเริ่มสั่งให้แพทย์ในวอร์ดเนี่ยล้างมือด้วยปูนคลอรีนทุกครั้งนะหลังจากการชันสูตรพลิกศพ จนในที่สุดเนี่ยระหว่างปีคศ1848 จนถึง 1859 เนี่ย อัตราการเสียชีวิตของมารดาในวอร์ดสำหรับแพทย์ก็ลดลง เหลือระดับเดียวกับวอร์ดพยาบาลผดุงครรภ์ แต่ถึงแม้ว่านายแพทย์คนนี้เนี่ยจะพยายามโน้มน้าวให้ผู้คนในวงการแพทย์ยอมรับข้อปฏิบัติของเขาเนี่ย แต่ก็เชื่อว่าทุกคนจะทำตามข้อปฏิบัตินี้อย่างง่ายๆนะฮะ ข้อปฏิบัติของเขาเนี่ยถูกปฏิเสธและไม่เป็นที่ยอมรับตลอดช่วงชีวิตของเขาเลยนะ ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับนายแพทย์หมอฮังการีคนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่คนเดียวที่พยายามต่อสู้ เพื่อข้อเสนอนี้ ยังมีนายแพทย์ชาวอเมริกันนะชื่อว่าอันนี้เป็นชื่อ เขียนภาษาไทยแล้ว โอลิเวอร์เวนเดลโฮม นะครับ ได้ตีพิมพ์บทความไว้เป็นในปีคศ 1843 โดยเสนอว่ามือที่ไม่สะอาดเป็นสาเหตุ ให้เกิดไข้หลังคลอดได้ แม้แต่ฟลอเรนไนติงเกลพยาบาลชาวอังกฤษซึ่งถือเป็นผู้ก่อตั้ง การพยาบาลสมัยใหม่ ยังได้เขียนเอาไว้ในหนังสือเรื่องว่า Note on Nursing นะ Note on Nursing ที่เผยแพร่ในปีคศ 1860 ว่าพยาบาลทุกคนควรหมั่นล้างมืออยู่เป็นประจำในระหว่างวัน ถึงที่สุดแล้ววงการแพทย์ก็ยังไม่สามารถเข้าใจในประโยชน์และก็ความสำคัญของการล้างมือได้จริงๆจนกระทั่งมีการตีความทฤษฎีที่เกี่ยวกับ เชื้อโรคและแบคทีเรีย ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ว่าด้วยเรื่องการติดเชื้อจากจุลินทรีย์ที่ไม่อาจเห็นได้ด้วยตา ทฤษฎีดังกล่าวเนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นที่ประจักษ์เมื่อโจเซฟลิสตันเนี่ย ศัลยแพทย์ชาวอังกฤษสามารถทำให้อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยลดลงเป็นอย่างมากโดยการผลักดันให้ศัลยแพทย์หมั่นล้างมือและก็ฆ่าเชื้อเครื่องมือต่างๆที่ใช้กับผู้ป่วยการล้างมือจึงกลายเป็นเรื่องของสุขอนามัยที่จำเป็นต่อสุขภาพจากนั้นมาจนถึงปัจจุบัน เวลาหมอล้างมือนี่เขาล้างแบบ ล้างละเอียดนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนผมก็เคยผ่าตัดครั้งหนึ่งผ่าตัดมือนี่แหละ นะขั้นตอนโหแบบเขาล้างมือเปล่าเนี่ยล้างถึงข้อศอกเลยนะ
อืมค่ะ
ล้างด้วยสบู่อะไรของเขาแหละด้วยน้ำยาของเขาเนี่ยใส่ถุงมือปุ๊บยังต้องล้างอีกรอบนึงนะ
อืมค่ะ
ล้างก่อนเขาจะมาผ่าตัดเราได้อะ
ค่ะ
ของเราเขาก็เอาอะไรมูล้างแต่ตอนนั้นผมโดนบล็อกแขนอะ
อืม
พอรู้สึกจะรู้สึกเย็นๆรู้สึกว่าเขาล้างถูแบบนี้ล้างของเรา
อืมค่ะ
นะครับอันนี้มันเรื่องความสะอาดนะเรื่องของชีวิต ของคน นะไม่ไหวแล้วคุณส้มจะเลื้อยคาหน้ากล้องแล้วคุณส้ม
ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นะขนาดอำขนาดนี้คุณส้มยังฝืนไม่ไหวเอาไม่อยู่กระโดดตบโชว์กล้องเลยสิคุณส้ม
<chuckles>
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะ
ค่ะ
นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะในเรื่องของการล้างมือนะฮะก็รณรงค์กันอยู่เป็นประจำในเรื่องของการล้างมือ
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่มเติมคือสวมใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ
นะครับแค่นั้นเองนะจะปลอดภัยกันทุกท่านทุกคน
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ